ครับ ก็สวัสดีนะครับ Thawornfarm นะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีเพาะเมล็ดน้อยหน่านะครับ นี่ครับ เมล็ดน้อยหน่า ซึ่งเป็นเมล็ดพื้นบ้านนะครับ เมล็ดน้อยหน่าพื้นบ้านนะครับ วิธีเพาะนะครับ อุปกรณ์เฮาก็มีนะครับ วัสดุที่สำคัญคือเมล็ดน้อยหน่านะครับ น้ำนะครับ แก้วน้ำหรือถังน้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกระติกน้ำแข็งนะครับ กระติกน้ำแข็งที่เฮาบ่ได้ใช้แล้ว เหลือใช้นะครับ แล้วก็ผ้านะครับ ผ้านะครับ เอามาทำกันเลยนะครับ ว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใด อันดับแรกก็คือเฮามาบีบนะครับ บีบเมล็ดพันธุ์ให้มันแตกก่อนนะครับ ก่อนจะแช่น้ำนะครับ แตก บีบด้านใดครับ ด้านมันจะเป็นขั้วอยู่นะครับ เป็นขั้ว เป็นด้านแหลมนะครับ เขาเอิ้นด้านแหลมนะครับ ด้านแหลม ทางนี้จะเป็นด้านมนนะครับ ทางนี้จะเป็นด้านแหลม เฮาบีบด้านแหลมให้แตกนะครับ ครับ มันจะแตก มันจะดังแป๊ะนะครับ บีบให้แตกนะครับ บีบให้แตก บีบไปเรื่อยๆ จนกว่าเฮาจะพอนะครับ บีบให้แตกนะครับ หลังจากนั้นเฮามาแช่น้ำนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเฮามาแช่น้ำ แช่น้ำไว้ประมาณคืนหนึ่งนะครับ แช่น้ำไว้ประมาณคืนหนึ่ง หลังจากได้คืนหนึ่งแล้วนะครับ ผ้าตัวนี้เฮาชุบน้ำเนาะ หลังจากได้คืนหนึ่งแล้ว เฮาจะเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ เอาเมล็ดพันธุ์ที่เฮาบีบแตกแล้วนะครับ มาห่อผ้านะครับ มาห่อผ้าแล้วก็หมกนะครับ หมกไว้ หมกไว้นะครับ อันนี้คือหมกเมล็ดพันธุ์ที่เฮาบีบแตกแล้วนะครับ มาหมกไว้ แล้วก็ใส่ลงไปในกระติกน้ำแข็งนะครับ ใส่ลงไปในกระติกน้ำแข็ง แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ ผ้าที่ใส่ต้องจุ่มน้ำให้หมาดนะครับ ผ้าที่ห่อหมกเนี่ยจุ่มน้ำให้หมาด เฮาจะหมกไว้อยู่ประมาณ 10 คืนนะครับ 10 คืนหรือ 12 คืน ให้รากเขางอกนะครับ ให้รากเขางอก หลังจากรากเขางอกแล้ว เฮาก็ไปแยกกล้าลงในถุงเพาะชำอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้เป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์แบบง่ายๆนะครับ นะครับ หลังจากนี้ เดี๋ยวรากมันงอก เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปเป็นพีที่สองนะครับ ให้เบิ่งอีก รีวิวอีก เบิ่งอีกว่ามันจะงอกได้ส่ำใดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ไว้ส่ำนี้นะครับ เป็นการเพาะง่ายๆนะครับ เพาะง่ายๆ ครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ